đầm đi rồi, đi cái mì, bia, thì bia. Ah, okay, okay, for you. Okay. Yeah, thank you. Yeah, yeah. Uh, hour uh, one or two hour. Okay, bye bye. Thank you, thank you. No. ฮนะยูชิเบคยูชูโอเคเอาเบียร์ก็ไปป่องนึงด้วยบอกปู oh ่อายุ88ไม่พอมาขอเบียร์อีกนึง,ง่งป่องไม่ให้ไม่ได้ด้วยอายุยิงกว่าแม่กูอีกทำกลับก้องให้เนี่ย ไม่ไปวุฒดีนะแเัากับป่องล้วยี่แปดยี่เก้บาทเอลจะบ้าะ,ะ,นะะามกีร้าน ผมอยู ừ, ่ได้แต่ผมตกใจคุูเไหมไปไงอ่ะอ่ะปิดปิดล้างตาเลนะฮะ i you,